คำถามคือถ้าเพื่อนที่เราคบกันมานานเป็นสิบปี เราทำดีกับเขามาตลอดเลี้ยงข้าวเขาแทบทุกมื้อที่เจอกันรวมกันเป็นแสนแสน โอ้โหนับ <laughs> นับจำนวนเงินไว้ได้ด้วยเหรอครับ คอยเป็นคนรับฟังปัญหาช่วยเหลือในยามที่เขาทุกข์ไม่รู้กี่เรื่องและกี่ครั้งเป็นสิบปี แทบไม่เคยพูดจาไม่ดีหรือใช้อารมณ์ เขาจะเป็นฝ่ายมาหาเราเสมอ เรามองเขาเหมือนญาติ เหมือนครอบครัว เหมือน <coughs> อ่าเหมือนคนในครอบครัว แต่พอเรามีทุกข์หนักมากๆหลายทุกข์บ้าง ก่อนหน้านี้เราแทบไม่เคยมีเรื่องทุกข์หนักเลยในในชีวิตชีวิตดีๆนะ เราก็ไม่เคยเอาเปรียบเขา ถ้าเขาช่วยอะไรเรา เราก็เลี้ยงข้าวช่วยค่าน้ำมันรถให้ แต่เขาช่วยเราอยู่แค่ สามสี่ เดือนแล้วเขาก็ทำตัวแย่ๆใส่เรา พูดจาไม่ดีทำร้ายจิตใจเวียนเวียง เอาแต่ใจหนักมาก ข่มเราทุกอย่าง เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่พอใจ รู้สึกเหมือนแค่หายใจก็ยังผิด เขาทำอยู่เป็นปีๆแล้วเขาก็เริ่มห่างๆเรา ไม่ค่อยคุย และพอเขามีคนสนิทคนใหม่ ที่ถูกใจเขาก็ยิ่งตีห่างและทิ้งเราเลย ขนาดเปลี่ยนเบอร์ยังไม่บอกเรา เรารู้สึกเหมือนเขาเป็นเพื่อนกิน เราเจ็บเสียใจและโกรธแค้นมากค่ะ พี่เอสช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าควรจะวางใจอย่างไรดีคะ อ่า อย่าลืมนะ บอกแล้วผมไม่ได้ตอบในฐานะ อื่นๆนอกจากธนาคารความสุข ผมเป็นที่ปรึกษาเพื่อให้ท่านมีความสุขได้ในปัญหาที่ท่านมีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในมุมมองของผมก็คือว่าถ้าผมเป็นคุณ ผมเคยช่วยคนคนหนึ่งมานานเป็นสิบปีดีกับเขามาตลอด อ่า ดูแลเขาดีมา วันหนึ่งเรามีปัญหาเราลำบากแล้วเขาดูถูกเราเขาอะไรเงี้ย ผมจะมองมุมนี้เลยว่า โอ้ เนี่ยบุญของผมเนี่ยให้ผลแล้วนะครับ คือชีวิตเราอะยังอยู่ไปอีกนานนะ เราก็คงอยู่ได้อีกหลายสิบปีแหละนะ ถ้าคิดตามอายุไขธรรมดาเนี่ยนะอ่ะ เอ่อ เพราะฉะนั้นแปลว่าในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ เราจะไม่ต้องเสียเวลากับคนคนนี้ต่อไปแล้วนะ เราบุญที่เราทำมาที่เราช่วยเขามาเนี่ย ช่วยทำให้เราตาสว่างว่า อ๋อ จริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบนี้นะ ในเมื่อเขาเป็นคนไม่น่ารัก คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปรักเขานะ แต่ การที่เราไม่ต้องรักใครบางคนไม่ได้แปลว่าเราต้องเกลียดเขานึกออกไหมครับ เราก็แค่มองเขาว่าเป็นปุถุชนธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งเราเคยเข้าใจผิด ตอนนี้เราเข้าใจถูกต้องแล้วนะครับ ในเมื่อเราเข้าใจถูกต้องแล้วเราจะได้วางใจในการคบหาเขาต่อไปว่าต่อไปนี้เราไม่จำเป็นต้องแคร์ต้องห่วงใยต้องใส่ใจให้คุณค่าเขาเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นๆอีกต่อไปแล้วนะครับ จบอยู่แค่นี้นะครับ เอ่อ เพราะอันเนี้ยมันเป็นจุดอ่อนของคนดีนะ สิ่งที่คุณทำมาเนี่ย คุณช่วยเหลือเขาคุณอะไรเนี่ย มันเป็นความดีของคุณนะ แต่จุดอ่อนของคนดีจะมีอยู่คล้ายๆกันหนึ่งเรื่องนะครับ จริงๆมีหลายเรื่องแหละ แต่ในเรื่องหนึ่งที่มีคล้ายกันก็คือเรามักจะแบกความดีไว้นะ เรามักจะแบกเหมือนคนเมื่อกี้ คนก่อนหน้าเนี้ยเป็นลูกที่ดีนะครับนะ ดูแลแม่ดีนะ แต่ปัญหาคือว่าพอเราดูแลแม่ดีแล้วเราเริ่มมีความคาดหวัง คนดีจะคาดหวังว่าเพราะฉันเป็นคนดีนะ ฉันก็จะต้องเจอแต่คนที่ดีตอบนะ คนในชีวิตฉันทุกคนต้องดีกับฉัน เอ่อ เหมือนกับเราคิดว่าเราเป็นคนดีแล้ว เราเดินเข้าป่ายุงต้องไม่กัดเรา อะไรเงี้ยนะ เดินผ่านหมาบ้าหมาบ้าต้องมองข้ามเราไป เอ่อ เดิน เดินไป เอ่อ เจอไอ้ถนนที่มันเป็นหลุมท่อที่ไม่ได้ปิดฝาไว้ เราต้องลอยข้ามไปได้หรืออะไรเงี้ยนะ นึกออกไหม เรามอง ความเป็นคนดีเนี่ยผิดมนุษย์มนาไปหน่อยหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นคนดีเนี่ยนะครับ เข้าป่ายุงก็กัดนะ เจอหมาบ้าหมาบ้าก็กัดนะ เอ่อ มันไม่ได้มีข้อยกเว้นอะไรในทำนองนั้นนะ เจอคนไม่ดีคนไม่ดีมันก็เอาเปรียบเอาได้ คนไม่ดีมันก็ทำไม่ดีต่อเราได้นะ เพราะฉะนั้นเราอย่าแบกความดีไว้ เราทำดีแล้วมันเป็นบุญของเราเนี่ย บุญเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เราสบายใจ ไม่ใช่ทำความดีเพื่อจะได้มานั่งทุกข์ใจกับความดีที่เคยทำไปทีหลังอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ย เราถือว่าทำบุญแล้วแต่ยังไม่ถึงบุญจริง ถ้าถึงบุญจริงนะครับ บุญนั้นต้องประกอบด้วยปัญญานะ ถ้าประกอบด้วยปัญญาจริงเราจะไม่ทุกข์กับสิ่งที่เราเคยทำดีไว้เลยนะ นะ เอาหลักตรงนี้ไว้นะครับ ขอบคุณที่ถามมานะ เพราะว่าคนอื่นฟังแล้วเขาก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับ เนาะ อ่า